สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูนะคะ เด็กๆจ๋า ตื่นเช้ามาเด็กๆแปรงฟันกันหรือยังคะ แปรงสีแปรงฟัน ฟันหนูสวยสะอาดดี แปรงขึ้นแปรงลงทุกซี่สะอาดดีเมื่อหนูแปรงฟัน แปรงฟันกันเสร็จแล้ว ต่อไปทำอะไรคะ ทำอะไรคะ อาบน้ำแล้วสบายตัว สบายหัวมันสระผม ตัดเล็บที่มันแหลมคมปากหอมหน้าดมเพราะหนูแปรงฟันใช่แล้วค่ะ เมื่อเด็กๆแปรงฟันเสร็จแล้ว อาบน้ำก็เสร็จแล้ว ใครแปรงฟันเองบ้างยกมือขึ้นค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆโตแล้วเด็กๆจะต้องแปรงฟันแล้วก็อาบน้ำเองนะคะ แปรงฟันเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้ว แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือเห็นไหมเราจะต้องทำอะไรคะ ก่อนออกไปข้างนอกบ้าน หรือก่อนที่เราจะทำกิจกรรม นั่นก็คือการรับประทานอาหารเช้านั่นเอง มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอำอำ อร่อยดี เสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ภารกิจของเด็กๆเสร็จหมดหรือยังคะ เด็กๆทำด้วยตัวเองนะคะ จะได้เป็นคนเก่ง จะทำอะไรต่อดีเนาะ เมื่อเด็กๆทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ครูเหมียวมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเหมือนเดิม แต่ คลิปนี้ไม่ใช่ภาษาไทยค่ะ เป็นอะไร ครูเหมียวมีกิจกรรมมาให้นะคะ ของครูเหมียวจะเป็น Creative Reading ค่ะ เกี่ยวกับนิทาน ว้าว ตื่นเต้นไหมคะว่าคืออะไร ว้าวว้าวว้าว นิทานของครูเหมียวนะคะ จะเป็นเลขาคณิตผจญมังกรไฟ ว้าว ตื่นเต้นไหมคะ แต่ ก่อนที่เด็กๆจะไปฟังนิทานของครูเหมียว ครูเหมียวมีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ เพลงของครูเหมียวมีชื่อว่าเพลง รูปร่างเรขาคณิต ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปร้องเพลงกับครูเหมียวค่ะ พร้อมหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม ครูบรรจงให้หนูรู้จัก รูปร่างมันแตกต่างกัน รูปร่างมันแตกต่างกัน มาช่วยกันจำให้ว่องไว สามเหลี่ยมมีเหลี่ยมสามด้าน สี่เหลี่ยมนั้นมีสี่มุม วงกลมคือลูกกลมกลม คล้ายลูกบอลที่เราเล่นกัน เก่งมากเลยค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม ครูบรรจงให้หนูรู้จัก รูปร่างมันแตกต่างกัน รูปร่างมันแตกต่างกัน มาช่วยกันจำให้ว่องไว สามเหลี่ยมมีเหลี่ยมสามด้าน สี่เหลี่ยมนั้นมีสี่มุม วงกลมคือลูกกลมกลม คล้ายลูกบอลที่เราเล่นกัน เด็กๆเคยฟังเพลงนี้หรือเปล่าคะ และเคยได้ยินเพลงนี้ที่ไหนมาบ้างไหมคะ แล้วเพลงเขาพูดถึงอะไรคะลูก คะ อ๋อ เขาพูดถึงรูปเรขาคณิตใช่ไหมคะ รูปเรขาคณิตในเนื้อเพลงมีรูปอะไรบ้างคะ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม แล้วก็ วงกลมนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักรูปร่างเรขาคณิตแล้วนะคะ วันนี้ครูเหมียวเลยจะให้รางวัลเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยครูเหมียวบอกว่ามีอะไรค่ะมาให้เด็กฟัง ใช่แล้วค่ะ มีนิทานเรื่องอะไรคะ เลขาคณิตผจญมังกรไฟ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันเลย
เหล่าเลขาคณิตบ้านอยู่ติดติดกัน ตอนเช้าของทุกวันจะทักทายคำว่า สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
สามเหลี่ยมอ่านข่าวแล้วตกใจ วงลีถูกมังกรจับตัวไป พวกเราจะทำยังไงกันดี จะทำยังไงกันดี
สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม รับอาสาวงกลมบอกว่าฉันไปด้วยสิฉันไปด้วยสิสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม และวงกลมทั้งสามก็ออกเดินทางพอเดินทางไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นักก็เจอกับเจ้าหลุมมันกว้างใหญ่พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะเจ้าวงกลมเสนอตัวว่าไม่เป็นไรเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพองตัว ใหญ่ๆให้เท่ากับหลุมมันกว้างๆอย่างนี้เลยและเราก็ปิดหลุมมันจนมิดแล้วให้พวกเธอข้ามไปเลยนะ1 2 3เหล่าเลขาคณิตก็เดินข้ามอย่างสบายๆทั้งสามผ่านหลุมใหญ่มาได้ด้วยดีแล้วก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเจอกับแม่น้ำมันกว้างใหญ่แล้วก็ไม่มีทางข้าม พวกเราจะทำยังไงกันดีนะจะทำยังไงกันดีล่ะถึงจะข้ามไปได้นะสี่เหลี่ยมเสนอความคิดว่าเอาอย่างนี้แล้วกันพวกเราเดี๋ยวเราจะยืดข้างบนซ้ายมุมขวา ด้านล่างทั้งสองด้านเลยยืดยืดยืดให้กว้างๆเลยนะสี่เหลี่ยมได้แปลงร่างเป็นเรือแล้วก็นำเพื่อนๆข้ามแม่น้ำไปเรือก็แล่นไปเร็วมากเลยทั้งสามก็ข้ามฝั่งไปได้อย่างปลอดภัย เมื่อทั้งสามข้ามแม่น้ำได้แล้วก็เดินทางมาไกลๆจนถึงหอคอยสูงใหญ่เฮ้ยวงลีวงลีอยู่นั่นไงเพื่อนๆวงลีอยู่นั่นไงเราจะทำยังไงกันดีล่ะเราจะทำยังไงกันดีวงรีอยู่บนหอคอยแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยเราด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้ามังกรไฟนอนหลับตา เฝ้าหอคอยอยู่ ว่าแล้วเอ๊ะจะทำยังไงดีนะจะช่วยเจ้าวงรีได้ว่าแล้วเจ้าสามเหลี่ยมก็ยื่นด้านข้างต่อให้เป็นบันได แล้วเจ้าสี่เหลี่ยมเขาวงกลม ก็บอกว่าวงลีจ๋าวงลีจ๋าลงมาเลยจ้าค่อยๆลื่นลงมาเลยนะวงลีก็ลื่นลงมาจากหอคอย เย้เย้เย้ ดีใจจังเลยพวกเราช่วยวงลีได้แล้วเสียงที่ดังเกินไปทำให้เจ้ามังกรไฟตกใจตื่นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแล้วมองขึ้นไปที่หอคอยไข่ของเราอยู่ไหนไข่ของเราอยู่ไหนว่าแล้วเห็นไข่ลงมาข้างล่างพวกเจ้าเอาไข่ข้าไปเอาไข่ข้าคืนมาเร็วๆมังกรไฟก็พ่นไฟใส่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมและวงกลมทันที เจ้ามังกรไฟพ่นไฟต่อเนื่องยังไม่หยุดยั้งบรรดาสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมและวงรีก็วิ่งหนีกันอย่างอุตลุดเข้าไปในถ้ำว้านั่นไข่อะไรนะคุณมังกรไฟคุณมังกรไฟหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดพ่นไฟก่อนหยุดพ่นไฟก่อนเลขาคณิตช่วยกันยกไข่ขึ้นมาแล้วก็ส่งให้คุณมังกรไฟคุณมังกรไฟคุณมังกรไฟ ดูไข่ฟองนี้ก่อนสิจ๊ะใช่ไข่ของคุณมังกรไฟหรือเปล่ามังกรไฟดีใจใหญ่เลยที่ได้ไข่คืนมาแล้วก็พูดกับเลขาคณิตว่าฉันขอโทษนะจ๊ะฉันขอโทษนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะพาพวกเธอกลับบ้านเองพวกเธอขึ้นมาบนหลังของเราได้เลยเราจะพาพวกเจ้ากลับบ้านเองเลขาคณิตถึงบ้านอย่างปลอดภัยขอบคุณมากเลยนะคุณมังกรไฟ คุณมังกรไฟก็บอกเราต้องขอโทษด้วยนะที่เราพ่นไฟใส่พวกเจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณมังกรไฟก็อยู่กับลูกของคุณมังกรไฟอย่างมีความสุขเด็กๆจ๋านิทานของคุณครูเหมียวจบแล้วค่ะเด็กๆจำกันได้หรือเปล่าคะว่าในนิทานมีรูปร่างอะไรบ้างมีรูปร่างอะไรบ้างคะลูกรูปอะไรคะ
วงกลมค่ะ
เก่งมากเล ยมีอะไรอีกคะลูก
วงรีไหมคะคุณครู
โอ้ใช่ค่ะมีวงรีมีอะไรอีกคะลูก
สามเหลี่ยมค่ะสามเหลี่ยม
มีสามเหลี่ยมเก่งมากเลย
เอ๊ะยังมีสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ
โอ้ สุดยอดไปเลยค่ะมี วงรี สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็อะไรคะลูกวงกลมนั่นเองแล้วเขาไปผจญภัยกันเขาไปแล้วเขาไปเจอตัวอะไรคะลูกอุ้ยเขาไปเจอตัวอะไรคะ
อุ้ย ตัวใหญ่ๆนะคะคุณครู
ใช่ใช่
คุณมังกรไฟ
ใช่ แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่เก่งมากสุดยอดเลยเขาไปเจอกับคุณมังกรไฟนั่นเองเด็กๆคุณมังกรไฟจับใครไปคะลูกใครนะคะใครนะ
พี่วงลีค่ะพี่วงล
ว้า ย
ี
ใช่แล้วจับพี่วงลีไปแต่จริงๆแล้วอะคุณมังกรไฟเป็นยังไงคะลูกเข้าใจผิดคิดว่าพี่วงลีเป็นอะไรคะลูก
เป็นไข่ค่ะเป็นไข
โอ้ ยเป็นไข่ของตัวเองนั่นเองใช่ไหมคะ
่ ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณครูใช่เลย
เก่งมากสุดยอดเลยค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะวงลีกับไข่นะมันเหมือนกัน
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะสุดยอดเยี่ยมยอดเลยเด็กๆจำได้ด้วยนะคะปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ คุณมังกรไฟเจอไข่ของตัวเองแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ จึงรู้ว่าผิดที่จับพี่วงรีไปนั่นเอง แล้วก็ไงคะลูกขอโทษ เด็กๆคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่าคะที่เมื่อทำผิดแล้วกล่าวคำขอโทษ ใช่แล้วค่ะ เป็นสิ่งที่ดี แล้วเด็กๆล่ะคะ เมื่อทำผิดแล้วต้องกล่าวคำว่าอะไรคะลูก
ขอโทษค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ต้องกล่าวคำขอโทษเลยนะคะ วันนี้ครูเหมียวขอฝากการบ้านเด็กๆนิดนึงนะคะ ให้เด็กๆหาสิ่งของภายในบ้านของตัวเองนะ ที่มีรูปทรง สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม วงรีนั่นเอง แล้วนำมาออกแบบตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ แล้วอย่าลืมนะจ๊ะลูก เราให้คุณครูเหมียวฟังด้วยนะคะ ว่าเป็นรูปหรือว่าเป็นชิ้นงานอะไร รบกวนท่านผู้ปกครองถ่ายวิดีโอขณะเด็กๆปฏิบัติกิจกรรม แล้วส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ